สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รอบนี้ขอนแก่นนะครับ มีอะไรบ้าง ไปดูกันครับนี่เลยฮะขอนแก่นรอบนี้ฮะเริ่มด้วยที่หูช้างยักษ์เลยนะครับ สุดยอดของคำว่า oversize เลยนะฮะแล้วก็ตามต่อด้วยฟิโลไปเรื่อยครับ ก็เป็นไซส์ oversize เหมือนกันนะฮะทุกอย่างที่อยู่ในบริเวณที่เราจะจัดส่งนะครับ
ยกไหมยกไหม
โอ้โหยกตายแล้ว <laughs> เอาอย่างนี้ไปขอแบบแผ่นๆมาแล้วกัน
ซันโตโซมา
นะครับอ่ะซันโตโซมาสวยๆนะฮะตอนไลฟ์นี่แทบไม่มีใคร F แต่ว่าคนมองถึง F ครับไปต่อไทคอนไซส์ยักษ์ครับใหญ่ที่สุดในรอบที่ผ่านมาต่อไปพินหน้าติดด่างครับผมพินหน้าติดด่างด่างจริงนะดูใบก่อนนะโอ้โหขายไปโคตรถูกนะต้นนี้ครับต่อเลยไวโอลินหาที่ไหนไวโอลินเขียวฟอร์มแบบนี้
โรลินบู
ใครทำอยู่นะฮะฟอร์มสวยๆแบบนี้ติดต่อดอกไม้ใบนะครับแล้วก็ไปต่อที่ดากอนนะฮะเห็นแล้วหลักพอนะครับ
มังกร เอาฟอร์มดี
ใช่ต่อเลยนาคราชนาคราชเห็นอยู่ในไลฟ์นะฮะเห็นไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ
กุมารดำ
กุมารดำครับกุมารดำ
กุมารดำ โคตรสวยฮะต่อเข้าข้างในครับ สเตโนโลบ้ามบอกเลยนี่ก็แกะเชือกที่มัดอยู่นะฮะบานเตฮะฟอร์มโคตรสวยครับต่อที่อันนี้ออเดอร์เข้ามาครับโอ้โหสยามมอนมีทั่วไปนะแต่ถามว่าหาสวยๆลากระบบพร้อมนะฮะดอนไม้ใบฮะจัดให้ครับต่อเลยนี่พอรบพอรบคืออะไร
สวยมากอ่ะ ระเบิด
บอกเลยครับว่าเต็มหลักจนล้นนะฮะลูกค้าต้องไปทำต่อเองเสาหลักนะฮะถ้าทำต่อให้ราคานี้ไม่ได้นะครับตามต่อด้วยอันนี้มาบ้านๆแต่ความสวยโคตรในบ้านครับนี่ฮะส่วนจัดทำมาให้แล้วครับพร้อมแขวนฮะอยากแขวนแขวนเลยอยากหลักๆเลยครับฝากด้วยครับรอบนี้ขอนแก่นทั้งหมดครับผม
กิโลมรกต
เดี๋ยวไปดูครับว่าขึ้นรถจริงหรือว่าหลอกนะครับปิดจริงส่งจริงดอทไม้ไปครับฝากไปด้วยครับผมโดน
ลืมซุปเปอร์บาร์อีกต้นหนึ่งยกหน่อยสิ
สุดท้ายซูเปอร์บัมโคตรสวยครับในบริเวณที่แบบว่าโอ้จัดๆนะฮะฝากไปด้วยครับรายการปิดท้ายซูเปอร์บัมครับโดน